เอาละครับเพื่อนๆ หลังจากภารกิจการทำแว่นตาของผมนั้นได้เริ่มต้นไปในไลฟ์ก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือว่าด้วยภารกิจอันหนักอึ้งนะครับ แล้วก็ใช้ความพยายามอย่างมากนะครับ ผมได้ขอยอมแพ้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราก็ใช้วิธีโดยการซื้อเท่านั้นนะครับ โดยการซื้อแว่นสมบูรณ์ของเพื่อนที่ทำมาไว้ให้นะครับ เราก็ซื้อมาจำนวนหนึ่งนะครับ จ่ายไปปุ๊บได้กล่องนี้มา กล่องนี้เนี่ยมูลค่าเทียบเท่ากับ แว่นตาเลเวลสิบห้าเลย นี่ครับ จะเป็นแว่นตาสมบูรณ์เลเวลสิบห้านะครับ มีการสุ่มการโจมตีของ Tamer แล้วก็เลือดของ Tamer แล้วก็เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมซื้อกล่องนี้มาจะได้เท่าไหร่นะครับ พร้อมอย่าง เรามาดูกันเลย คลิกขวา หนึ่ง สอง สาม max สูงสุดนะครับ เอ ที Tamer จะต้องอยู่ที่ ห้าร้อย นะครับ หนึ่งร้อยถึงห้าร้อย สุ่มประมาณนี้นะครับ เราเอาใกล้เคียง ห้าร้อย มากที่สุด เดี๋ยวเราดูเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่งร้อยเก้าสิบ พระเจ้า ไม่เพียงพอ เดี๋ยวต้องไป craft เพิ่มนะครับปะเราจะเดินไปเอาของวัตถุดิบก่อน ผมได้ฟาร์มมาประมาณนึง วัตถุดิบในการรีค่านะ มาดูกันว่ามันต้องใช้อะไรนะครับ รีค่าของแว่นสมบูรณ์ก็จะต้องมีดิจิซอยเสริมแกร่ง หนึ่งพัน พลังสันติภาพ ห้าสิบ แล้วก็แก่นแท้สีสเทพอีก แปด ซึ่งเรามีเตรียมพอดีแล้วนะครับ เราก็จะรีทันที ผลิตได้เลย สามารถรีค่าได้ใหม่ แล้วก็ลุ้นอีกหนึ่งรอบ เอาให้ใกล้เคียง ห้าร้อย มากที่สุด หนึ่ง สอง สาม สองร้อยยี่สิบห้า พระเจ้า ไม่พอ ต้องไปทำใหม่อีกแล้วนะครับ แต่ทีนี้วัตถุดิบในการทำของผมมันได้จบสิ้นลงแล้ว เพราะว่าพลังแห่งสันติภาพไม่เพียงพอ ต้องไปทำ quest ชินจูกุ แล้วก็ทำ quest map ดิจิมอน Tamer ต่อ ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับสำหรับแว่นตา Tamer นะครับ แว่นตา Tamer ของเราเนี่ยมันเป็นแว่นตาที่จะสามารถใส่คู่กับแว่นตาดิจิมอนได้นะ มันจะอยู่คู่กันแบบนี้ ส่วน stat ของ Tamer ในแว่นตาเนี่ยมันจะไปบวกในพลังโจมตีของ Tamer ก่อน แล้วมาคูณด้วยค่าความสนิทสนม ซึ่งค่าความสนิทสนมอ่ะจะเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ตรงนี้ก็จะได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นี่คือการคำนวณเบื้องต้นนะครับ มันจะถูกส่งมาที่ stat ดิจิมอนโดยตรงนะครับ ตรงนี้หน้าต่างทางทางขวานี้จะอยู่ใน stat ดิจิมอนโดยตรงเลย เห็นไหมครับ พลังโจมตี หนึ่งเจ็ดแปดแปด มันจะเอามาคำนวณ ทีเนี้ยถ้าเรารวบรวม stat ของ Tamer ได้มากเท่าไหร่ ดิจิมอนเราก็จะเก่งขึ้นมากเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแว่นตา Tamer สมบูรณ์ที่สามารถ craft ได้ฟรี แล้วก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอดู อี พี ต่อไปว่าผมจะ craft ได้ใกล้เคียง ห้าร้อย หรือเปล่า